ดวงตาคู่นั้นได้มองจ้องฉันเป็นครั้งที่เท่าไร สองมือที่นั้นจะ
ดิฉันนางสาวปภาวรินทร์ปฏิบัติค่ะ
นับ อย่างไร
ตำแหน่งครูโรงเรียนเกล็ดลิ้นวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ครั้งคราวก็พอ
มัธยมศึกษานครราชสีมาค่ะ
อย่างชีวิต
วันนี้ได้รับเกียรติจากทางบ่าวสาว
คงมีเป็นพอ
และครอบครัวทั้งสองฝ่ายค่ะ รับหน้าที่เป็นนายพิธีผู้ดำเนินพิธีในช่วงเช้านี้ค่ะ
กลับแก้ไข
วิปัตติปฏิภาหายะ
แต่มีสิ่ง
สัพพสัมปติสิทธิยา
ให้กลับมาที
สัพพทุกขวินาสายะ
ฉัน
ปริตังภูทะมังค่ลัง
ก็แน ใจ
วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา
อีกสักกี่หน
สัพพพยวินาสายะ
อีกสักกี่ครั้ง
ปริตังภูทะมังคลัง
ฉันก็ จะยัง
วิปัตติปฏิภาหายะ
เลือกคนคนนี
สัพพสัมปติสิท้ธิยา
กี่ร้อยเรื่องรา
สัพพโรคะวินาสายะ
วตลอดชีวิ
ปริตังภูทะมังคลัง
ต ฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอ
แม่ ใจด้วยเอานะคะ
หนึ่งชีวิต่นี
หนึ งสองสาม
้ ไม่เคยลืมคน ไม่เคยลืมคนหนึ่งสุขทุกข์เปลี่ยนแปรผัน
ผ่านไหมคะ
แต่สุขใจเสมอ
ผ่านค่ะเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ที่มีคนอย่างเธอ
ผ่านนะคะ ได้มอบซองได้เลยค่ะ
อยู่ ข้างๆกั
เหนือสิ่งอื่นใดต้องมีซองค่ะได้ผ่านแน่ๆขอบพระคุณค่ะ
น อีกสักกี่หน อีกสักกี่ครั้ง ฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้ กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอจวบจนวันนี้ เรานั้นรู้ดี แค่เพียงมองตากัน แต่จะผิดไหม จะซาบซึ้งหัวใจ จนฉันอยากจะบอก บอกกับเธออีกสักครั้ง อีกสักหมื่นหน อีกสักหมื่นครั้ง ฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้ กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนวันนี้ ขอพูดสักที ดีใจที่พบเธอ ดวงตาคู่นั้นได้มองจ้องฉันเป็นครั้งที่เท่าไร สองมือเธอนั้นจะนับอย่างไรกี่ครั้งคอยประคอง ในชีวิตนี้คงมีบางตอน บางตัวละคร อยากย้อนกลับแก้ไข แต่มีสิ่งนี้ ให้กลับกี่ที ฉันก็แน่ใจ อีกสักกี่หน อีกสักกี่ครั้ง ฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้
อามะ
กี่ร้อยเรื่องรา
ภันเต ภันเต การกระทำใด
วตลอดชีวิ
ๆ ที่ลูกทั้งสองการกระทำใดๆที่ลูกทั้งสองได้ประพฤติล่วงเกิน
ต ฉันช่างโชคดี
ได้ประพฤติล่วงเกิน
ได้เคียงข้างเธ
ไม่ว่าจะกายกรรม
ไม่ว่าจะกายกรรม
อ
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ทั้งต่อหน้า
ทั้งต่อหน้า
และลับหลัง
และลับหลัง
ทั้งตั้งใจก็ตาม
ทั้งตั้งใจ
หนึ่งชีวิตนี้ ไม่เคยมั่นคง มันมีขึ้นลง สุขทุกข์เปลี่ยนแปรผัน แต่สุขใจเสมอ ที่มีคนอย่างเธอ
สวัสดี
ค่ะนี่เป็นท่านประธานนะคะ เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะ เดี๋ยวจะสอบถามความรู้สึกค่ะว่าในลำดับพิธีการเป็นยังไงบ้างชอบไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงๆ ภาพรวมนะครับก็ จริงๆเราไม่เคยเห็นการแต่งงานแบบนี้เพราะปกติไปก็เป็นแบบไปกินเลี้ยงไปอะไรแบบนี้ก็ไม่เห็นพิธีแบบไทยๆแล้วก็อาจารย์นะครับทำให้เรารู้สึกว่าพิธีการเนี่ยมันมีความละเอียดมีความซับซ้อนมีมีมุมต่างๆที่เป็นคล้ายๆกับเขาเรียกว่า traditional คือเหมือนเป็นวัฒนธรรมเป็นความคิดเป็นความเชื่อก็เห็นรูปแบบที่ดีแล้วก็จัดได้เรียบง่ายพิธีกรเก่งมากอันนี้ดีอันนี้ชื่นชม
ค่ะ ค่ะ
คะแนนเต็มสิบเท่าไหร่คะ
ถ้าที่ดูเนาะมาถึงก็มาตอนที่นะครับตั้งแต่การแห่ขันหมากจนเข้าไปในพิธีนะครับเต็มสิบให้สิบจุดห้าเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก่งมากจริงเก่งจริง
ท่านประธานในพิธีวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นคุณแม่เจ้าบ่าวนะคะ อยากจะหนูเป็นนายพิธีอยากจะสอบถามว่าพิธีการวันนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ ทำได้ดีมากค่ะ มีทุกขั้นตอน อะไรไม่รู้จะติชมอะไรดีหมดทุกอย่าง
ขอบคุณค่ะคะแนนเต็มสิบคุณแม่ให้เท่าไหร่คะ
ให้สิบค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชอบค่ะ คุณครูดูแลดีมากค่ะ
อีกสัก
แล้วก็ประทับใจค่ะ
อีกสักหมื่นครั้ง
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะ
ฉันก็
ให้คุณครูมาร่วมงาน
จะยัง
ขอบคุณค่ะ
เลือกคนคนนี้กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนวันนี้ ขอพูดสักที ดีใจที่พบเธอ